ไม่ใช่ มันคอตันมากเลยตอนนี้ ชุดน่ารักขอบคุณลูกบ้านด้วยมันจำไม่ได้ว่าใครซื้อมาให้ ห้ามหันหลัง ห้ามหันหลัง หันหลังบ่ได้ มันติดมาในกระเป๋า ไว้พี่มาใกล้ๆจะชวนเพื่อนไปดูคอนเสิร์ต ครับตอนนี้เพื่อนตกมาเป็นลูกบ้านเอบีหมดแล้วบอกว่าพี่น่ารักขอบคุณค่ะ ลูกนี้น่ารัก แค่นี้ลูกบ้านก็ชื่นใจ AB จัดวันไหนนี่สิ ด้วยความที่ คุยกันเรื่องงานเมื่อวานใช่ไหมคะ แล้วแกก็เลยทักมาหลังไมค์บอกว่า อยากหยุด ขอวันหยุดได้ไหมอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบส่ง ชาเขียวทำไมเป็นสีชมพู หนูก็เลยส่งคิวงานไปหนูก็เลยบอกเขาว่ามันจะได้หยุดไหมล่ะ คือคิวงานเยอะมาก ชอบส่งนี้กำลังใจในการตื่นนอน